Still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
เออเออ เฮ้ยครับเฮ้ย เฮ้ยบอสอะไรเหรอนี่นี่ท่านสั่งพิซซ่าใช่ไหมครับใช่แล้วอ่ะฉันปลอบใจให้นะฉันสั่งพิซซ่าให้เลยขอบคุณนะนี่พิซซ่าของเองอ่ะหลังที่เพื่อนกินเค้กหมดอ่ะฉันเอาพิซซ่าให้กินอร่อยนะโอเคครับ อร่อยดีครับท่านเออก็ดีนะ ฉันสั่งเผื่อแกไงล่ะไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ว่า ฉันจะสั่งพิซซ่าให้เจ้าแล้ว ถึงแม้ว่าเค้กเพื่อนก็กินไปเถอะนะแต่แหละเพื่อนกินไปแล้วเพราะเองปฏิเสธทำไมล่ะเอาก็ผมไม่ว่างงานเนี่ยผมเครียดงานไงเท่านั้นแหละฉันเข้าใจ อ่ะฉันมีงานใหม่ให้เจ้าทำแล้วอะไรเหรอได้ข่าวว่ามันมีศาสตราจารย์คนหนึ่งอ่ะจับคนเนี่ยไปทำเป็นรถไฟโทมัสจริงเหรอครับใช่มันจับเขาอะไปทำเป็นรถไฟโทมัสด้วยดักดัดศาสตราจารย์นะมันชื่อว่าอะไรฉันก็ไม่รู้จักเขาหรอกนะนั่นแหละศาสตราจารย์ที่มาจากเรื่องเซเว่นทีนกับโครงการจีหนึ่งนี่ผมขึ้นรูปภาพไปดูเลยครับนี่หน้าตาของเขาจะเป็นศาสตราจารย์ผมแก่ๆอาจจะย้อมผมมาเหมือนทรงเหมือนเองเหรอ เฮ้ยจริงเหรอครับท่านใช่ฮะไอศาสตราจารย์นั่นน่ะมันจับคนอื่นไปทำเป็นรถไฟโทมัส มันจะจับคนที่ตายแล้วไปจับเป็นทาสไงให้เองอ่ะไปกำจัดด่วนเลยอย่าปล่อยให้คนแบบนี้อยู่แผ่นดินนะโอเคนะโอเคครับ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับครับ ไอศาสตราจารย์เหรอ ที่จับคนอื่นไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงช่วยจริงนะขอเรียกกำลังเสริมหน่อยขอเรียกยานเอวีมารับหน่อยครับทราบครับเรากำมารับอย่างนี้แหละรีบมารับเลยไอ้ลูกสมุนโง่โอเคโอเคครับ เดี๋ยวโดนสองไอ้นี่เครียดอยู่แต่ข้าได้กินพิซซ่าก็หายเครียดแล้วไงเฮ้ยนั่นไงครับท่านมันอยู่นั่นไงโรงงานเซเว่นทีนะโอ้โหกูว่านะพวกไอ้ตำรวจเวรนี่มึงตามติดชีวิตกูไปตลอดเลยเหรอก็ใช่แล้วครับท่านผมจะจะช่วยท่านไง นั่นแหละจัดการมันซะ อืมไม่ได้เรื่องเลย นี่มึงมาดู เอ บี บี ซิ อะไร นี่นี่นี่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกทหารเวรเนี่ยแม่งเป็นพวกไอ้ศาสตราจารย์ที่จับคนไปทดลองเป็นรถไฟโทมัสนี่นะมึงนี่มันเลวจริงๆไปอยู่กับมันทำไม มันเลว เลวมากแล้วเนาะนี่ไง นั่นไงครับท่านมันอยู่ตรงนั้น นั่นแหละอะไรเจอนี่หน่อยไหมนี่ อะไรล่ะศาสตราจารย์กูถามจริงนะมึงจับคนไปทำเป็นรถไฟโทมัสเพื่ออะไรเอาก็ช่วยแบบย่าให้ถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตแล้วก็ตามฉันก็จับเขาไปจับเขาก็เป็น จับเขาไปทดลองเป็นรถไฟโทมัสเนี่ยแล้วเอามาทำงานเพื่อรับใช้ มึงเลวจริงๆเลวมากๆนะมึงอะ อะไร อะไรของมึง มึงเลวจริงๆเนาะและไอ้บ่อสีเขียวนั้นมันคืออะไรอ๋อบ่อสีเขียวนั่นเหรอมันเป็นบ่อในการจับ คนอะไปทดลองไบโอฟิลไงล่ะโอ้โหมึงนี่มันชั่วมากๆศาสตราจารย์ มึงเลวจริงๆจับคนไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่นะมึงนี่มันชั่วจริงๆ ถ้ากูจับมึงไปทดลองเป็นรถไฟโทมัสบ้างอะมึงจะรู้สึกไงวะกูถามมึงจริงไอ้ศาสตราจารย์เวร นี่เหรอจับคนไป ทดลองเป็นรถไฟโทมัสเนี่ยมึงเนี่ยมันเลวจริงๆ กูได้รับแจ้งบอส เอ บี บี กับตำรวจว่ามึงเนี่ยจับคนไปทดลองเป็นรถไฟโทมัส กูก็ว่าแหละทำไม ทำไมประชาชนถึงได้หายสาบสูญไป มึงไปไหนของมึง นั่นไง มานี่มา อะไรอย่าคิดว่าจะหนีนะเว้ย โหนี่คือโรงงานเซเว่นทีนเหรอโถเอ้ยเดี๋ยวกูจะเผาโรงงานมึงให้หมดเลยนั่นแหละตำรวจจัดการมันนี่นี่อะไรอะไรของมึง นี่นี่ นี่ อะไร นี่อะไร มึงเจอปืนเละเละกันกูหน่อยไหม นี่เอาไปแดกเอาไปแดก ตายให้หนอนแดกไปมึงอ่ะ นี่ นี่เอาไปแดกซะนี่ ตายหาซะ จับคนไปทำเป็นรถไฟโทมัสแล้วมึงจับคนไปทำเป็นรถไฟโทมัสแล้วมึงจับไปทำอะไรต่ออ๋อฉันก็จับมา จับมาใช้งานเสร็จแล้วใช่ไหมนั่นแหละฉันก็เอาจับไปฆ่าต่อมึงเลวจริงๆเลวไอ้เลวไอ้ชั่ว ไอ้เลวจับไปคนทำเป็นรถไฟโทมัสเหรอมึงเนี่ยมันชั่วไอ้เลว ไอ้ระยำ จับไปทำเพื่ออะไรสงสารคนที่เสียชีวิตมึงก็จับไปทำงานศพดีวะมึงก็จับไปเผางานศพเลยมึงจะจับไปทดลองทำเพื่ออะไรนี่ไงศาสตราจารย์มึงนี่มันซาดิสจริงๆนี่ไง นี่ไง อะไรของมึง ตายซะชิบหาย ไปไหนวะ ยังไม่หมดใช่ไหมล่ะ ยิงปืนของมึงอะปืนกระจอกกระจอกของมึงอะจะทำอะไร เอ็ม บี บี หัวหน้าหน่วยพิเศษคนนี้ได้เหรอฝันไปเถอะนี่อะไรอะไรของมึงเจอไม้เบสบอลหน่อยไหมนี่ เจอกอล์ฟสิบแปดหน่อย เอาไปแดกซะคนอย่างมึงอ่ะไม่สมควรอยู่โลกใบนี้หรอกไอ้สวะสังคมจับคนไปทำเป็นรถไฟโทมัสฉันไม่ปานีคนอย่างเองหรอกนี่ไง อะไร โถเอ้ยอย่าปล่อยให้ศาสตราจารย์ชั่วๆแบบนี้อยู่ในแผ่นดินของพวกเราเลยมันอยู่ไปก็โลกโลกเปล่าๆมึงเจอปืน อาร์ แอล ไอ การรัวกูหน่อยไหมนี่ ปืนไม่จำกัดเลยเว้ย นี่เอาไปแดกเอาไปแดก นี่ ไอ้เลวไอ้ชั่วจับไปทับไปรถไฟโทมัสนี่มึงเลวจริงๆมึงก็จับเขาไปทำงานศพก็ได้นี่หว่าโถเอ้ย มึงจะไปจับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสแล้วเอามาเป็นทาสนี่นะนี่มึงชั่วจริงๆนะมึง มึงเจอปืน เอ เค หน่อยไหม มึงแจกซะมึงอ่ะ มึงมันชั่วมาก ไอ้เลวไอ้ระยำ กูกูไปดูเซเว่นคีกับโคกาจีหนึ่งมึงจับโคไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงชั่วมากๆเลยไอ้ซาดิสไอ้โรคจิตนะมึง เอาไปแดก มึงเจอปืนเลเซอร์ minigun หน่อย กูว่าแม่งเริ่มอืดว่ะ มาถึงเวลาใช้ปืนเลยต่อ มึงเจอปืนนี่หรอไหม นี่เอาไปแดกเอาไปแดก ไอ้เลวไอ้ชั่วจับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงเลวเนาะ มา อะไรของมึง ยิงมาก็เปล่าประโยชน์นะปืนพันนั้นน่ะกระ จอกนะ ไปเรียนมาใหม่ไปแล้วอ่ะนี่ไง อะไร โอ้ นี่ จับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสแล้วไอ้รถไฟโทมัสนั่นซากอะไรเหรออ๋อมันเป็นซากรถไฟโทมัสที่พังแล้วฉันเอาไปฆ่ากันแล้วมึงชั่วมากๆไอ้ซาเดส อีเอลไอ้ชั่ว นี่ไง เอาไปแดกซะมึง นี่ไงคนอย่างมึงอ่ะไม่สมควรอยู่หรอกอยู่ไปก็โลกโลกเปล่าๆนั่นแหละ กูไม่ให้มึง อยู่หรอกนี่ นี่ มาสู้ตรงนี้ดิวะ กูว่าเดี๋ยวมันออกไปข้างนอกนั่นไงมันออกไปข้างนอก นั่นแหละครับศาสตราจารย์ที่จับคนไปทับเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงเลวจริงๆเนาะ เนี่ยนะ อะไรนี่ไงนี่ อย่าคิดว่าจะหนีนะ โอ้โหโดนตำรวจอีกตำรวจพวกนี้จะมาช่วยกันทำไมเนี่ยก็ช่วยท่านเนี่ยครับนี่ไงนี่นี่ นี่เอาไปแดกจับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสมึงไม่สงสารญาติที่เขาเสียชีวิตนี่ไงนี่เหรอศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงเลวจริงๆนี่ไง นี่เหรอนี่เหรอศาสตราจารย์โอ้โหถือปืนพกกระบอกเดียวอย่าคิดว่าจะมาสู้ตำรวจนับร้อยคนนะเว้ยนี่เอาไปแดก นี่ โอ้ไม่นะตกแมปอีกแล้ว โอ้โหตกแมปผมหยิบปืน จี สิบเจ็ด ไม่ทันไอ้ปืน จี สิบเจ็ด นี่มันสามารถวาร์ปได้นะ โถ่เอ้ยไปเผลอใช้เลื่อยไฟฟ้าอีก นั่นแหละ มันอยู่ไหนวะ เนี่ยไอ้ศาสตราจารย์เวรไอ้เลวไอ้ชั่ว มึงนี่มันชั่วจริงๆนะคนอย่างเองอ่ะไม่ต้องอยู่หรอก นั่นแหละ นั่นแหละ มึงนี่มัน เดี๋ยวกูจะถ้ากูฆ่ามึงเสร็จเมื่อไหร่นะรับรองว่ากูจะเผาโรงงานการทดลองเซเว่นทีของมึงอะพังยับเลยนี่อันนี้โรงงานขยะขยะสวะของมันนะครับมันจับเขาไปทดลองครับนี่มึงดูมีโครงกระดูกด้วย เนี่ยครับ แล้วก็มีไอ รถไฟซากตายแล้วมีบ่อสีเขียวอะไรไม่รู้ มึงนี่มันเลวจริงๆมึงอยู่ไหนวะนั่นไงตำรวจยิงมันอยู่นี่เจอไม้แขวนเสื้อหน่อยไหมอะไรของมึงนี่ มึงนี่มันซั่วจริงน้อยศาสตราจารย์จับเขาไปทดลองทำไมมึงจับเขาไปจัดงานศพมึงกูไม่ว่าหรอกแต่ถ้ามึงจับไปทดลองแล้วฆ่าทิ้งเนี่ยมึงเลวเนาะอิสดิต มึงนี่แสดงว่ามันเป็นผู้ควบคุมอ้วนใช่ไหมที่ ที่ให้เองอ่ะจับมาทดลองแล้วเอ๊ะแล้วผู้คุมอ้วนก็จะกะให้ ให้มันเป็นทาสใช่ไหมก็ใช่แล้วไงให้ช่วยแบบบังคับแบบว่า ให้แบบทำงานรับใช้ไงและสุดท้ายถ้าใครทำงานไม่ดีข้าฉันก็จะฆ่าทิ้งมึงชั่วมากๆนะ อะไรของมึงล่ะนี่เจอเรื่องไฟฟ้ารู้ได้ไหม นี่ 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 อะไรล่ะนี่ นี่ไง อะไรของมึง นี่ นี่ไง มึงนี่มันเลวจริงๆกูเห็นบอสพูดเมื่อไหร่ถึงกับร้องเลยกูนี่ไงศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทดลองเป็นรถไฟโทมัสมึงนี่มันชั่วมาก เพื่ออะไรจับไปเพื่ออะไร นี่เจอไหมไปบอกหน่อยไหมแน่จริงก็มาสู้กับกูดิโถไอ้ขี้หมาไม่สู้กับกูอ่ะนี่อะไรอืม นี่ไงไอ้ศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทดลองเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงเลวซาดิสนะมึงนี่ อะไรอืดแล้วเกินนะเราอ่ะนี่ นี่ มาลุกมาดิลุกมาดิลุกมาดิ นี่ไงศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทดลองรถไฟโทมัส มึงเป็นศาสตราจารย์ที่โคตรโรคจิตเลยนะเนี่ยนั่นแหละตามมาล่ามึงแล้วต่อไปเดี๋ยวคราวหน้าจะล่าเซนท็อปแฮมแน่ชายที่จับ เป็นชายบังคับรถไฟโทมัสและสุดท้ายก็มาฆ่าทิ้ง โอ้โหมึงน่ะจับเขาไปฆ่าชัดๆแล้วมึงจับทดลองเสร็จแล้วต่อไปมึงก็จับไปฆ่าต่อโอ้โหมึงเลวเนาะ นี่แหละคืองานเซเว่นทีเป็นโรงงานที่รัฐบาลชั่วจริงๆนะผมบอกเลยว่ารัฐบาลในในเกาะโซดอนี่มันชั่วมากๆนะผมไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐบาลในประเทศไทยนะไม่ใช่นะอย่าคิดว่าผมด่ารัฐบาลประเทศไทยไม่ใช่ผมไม่ได้ด่าคือผมด่าในเกมครับนั่นแหละ อืม นี่ไง อะไรล่ะ โหตำรวจพวกนี้ก็เสือกจัง ตำรวจก่อนที่มึงจะช่วยอ่ะมึงช่วยอยู่ห่างได้ไหม โหตำรวจเริ่มเยอะกว่า นี่ไง และไอ้บ่อสีเขียวบ่ออะไรอ๋อมันเป็นบ่อไบโอไง ฉันจับเขาไปทดลองแล้วข้าจะเอารถไฟที่ขึ้นสนิมน่ะมาใส่ให้แบบมันมีชีวิตอีกครั้งไงโหมึงเลวมาก จับเขาไปทดลองไม่พอนะมึงก็จะฆ่าเขาอีกมึงเนี่ยมันเลวจริงๆ ไปไหนละนี่ไง อย่าคิดว่าจะหนีนะเว้ย นี่นี่ไง เจอไปแดก นี่ไง โอ้โหเดี๋ยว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  โหไอสัตว์ถ้าชมก็ถ้าชมอาจจะเคยดูไอเซเว่นทีกับโครงการ จี หนึ่ง นะแม่งไอศาสตราจารย์นี้มันเลวมากๆครับ จับเขาไปทดลองโห มาถึงเวลาแล้ว ที่กูจะได้เอาจริง นี่มึงเจอปืนนี่หน่อยไหม ไหนวะไอศาสตร์จะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไอชั่วไอเลวไปไหนวะ นี่นี่นี่อะไรล่ะนี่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 ใส่ นี่ไงไอศาสตราจารย์จับเขาไปทดลองไม่พอนะ นี่นี่เอาไปกินเอาไปกิน นี่เจอปืนไอ้นี่กูรัวหน่อยไหม ตำรวจอยู่ห่างกูหน่อย นี่เอาไปแดกเอาไปแดกซะ คนอย่างเองอ่ะไม่สมควรอยู่โลกใบนี้หรอกไอ้สวักสังคม ที่จับเขาอ่ะไปทดลองไปรถไฟโทมัสใช่ไหมล่ะโหมันเลวจริงๆไอ้ไอ้ด็อกเตอร์นี้มึงนี่มันเลวจริงๆนี่ นี่ไง นี่ เฮ้ย ตำรวจเมื่อก่อนมึงมาตั้งสี่คนตอนนี้แม่งแห่มาเป็นล้านประมาณแปดถึงหกสิบสองคนเลยเนาะก็ใช่เลยครับเพราะว่าศาสตราจารย์นี่มันเลวเราก็ต้องแห่มาเยอะอยู่แล้วครับท่านเฮ้อ อยู่แล้วไงล่ะ ช่วยยิงมันไป เดี๋ยวกูจะใช้อาวุธประชิดเล่นกับมันนี่แหละ อะไรล่ะ นี่ นี่ไงอะไรล่ะนี่ อะไรของมึงเจอท่อรัวหน่อยไหม นี่ไง มามาอยู่ตรงนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอจีกันทำไมไม่ลากวะ มามึงมาสู้ตรงนี้มา โอ้โหเลือดแม่งก็จะส้มแล้ว มาเลย โถ่เอ้ยก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก นี่เจอปืนเลเซอร์ minigun หน่อย มึงอย่าคิดจะหนีนะเว้ยจับเขาไปทำเป็นรถไฟนะดิโถมึงนั่นมันซาดีดไอ ซาตาจานนี่ไง นี่ไปกินหน่อยไหมนี่อะไรล่ะ นั่นแหละ ตำรวจก็อยู่หากูหน่อยเถอะปืนจีกันแม่งทำไมมันลากอะไรไม่ได้เลยวะ อย่าคิดว่าจะหนีออกจากแมปนะไอศาสตราจารย์ นี่ไง โหคิดว่าจะเก่ง นะปล่อยให้หมามันแดกไปครับดูว่ามันจะฆ่าได้หรือเปล่าครับอ่ะปล่อยให้หมามันแดกครับนั่นแหละไอศาสตราจารย์ บอส เอ บี บี บอกว่าไอศาสตราจารย์คนนี้นะแม่งจับเขาไปทดลองมาก มันชั่วไหมล่ะมันโคตรชั่วเลยครับ มันเลวจริงๆเนาะ เลวมาก โอ้โห อ่ะยิงเข้าไป มันจะจบไหมเนี่ยอ่ะกูตอมเลย มากูจะ นี่ไงไอศาสตราจารย์เวนเอาปืนเลเซอร์ minigun ไปแดกหน่อยไหม อุ้ยมันไปไหนละอ๋อเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นึกว่ามึงจะตก map มันไม่ตกหรอกมีกระแพงล่องหนอยู่ เอาไปแดกหน่อยไหมศาสตราจารย์ชั่วไอ้เลวจับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่มึงชั่วมากๆเลย นี่ไปแดกเอาไปแดก คนอย่างมึงไม่สมควรอยู่โลกใบนี้หรอก ไอ้เลวไอ้ศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทำรถไฟโทมัสเนี่ยไอ้โรงงานที่มึงจับไปทดลองใช่ไหมกูจะจับโรงงานมึงไปเผาระเบิดทิ้งแม่งเลยมันไส้มานานแล้ว นี่ไง เจอรถไฟฟ้าหน่อยไหมนี่ นี่ เอาไปแดกคนอย่างมึงไม่ต้องอยู่หรอกแม่งขยะจริงๆแล้วเราอะ อะไรล่ะอะไรของมึง ไม่อยู่หรอกไอ้สันเลว มึงมีโครงการ จี หนึ่ง ไหมโอ้ฉันมีโรงงานโครงการ จี หนึ่ง แล้วก็ เซเว่น พี โรงงานนี้ฉันมีตั้งสองหลังเลย ไอ้แล้วไอ้โครงการ จี หนึ่ง ไปไหนอะโครงการ จี หนึ่ง อะกูไม่บอกหรอกว่ามันอยู่ไหน นั่นแหละมึงก็เตรียมตัวตายซะคนอย่างมึงไม่ต้องอยู่หรอกไอ้ศาสตราจารย์ โอ้ นี่ไงอย่าคิดจะหนี นี่เหรอศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสนี่ จับไปเพื่ออะไร ปล่อยให้เขาแบบไปสู่สุคติก็ดีแล้วมึงจะจับเขาไปทดลองทำเพื่อกูถามจริง นี่ นี่เจอไม้บอลหน่อยไหม นี่ อะไรล่ะ อะไรล่ะ นี่อะไรของมึงล่ะ อะไรยิงมาก็เปล่าประโยชน์อะปืนพันนั้นน่ะยิงมาก็เปล่าประโยชน์ อย่ายิงให้เสียน้ำตาดีกว่านะเราอ่ะ อืม โอ้โหตำรวจนี่อืม นี่อย่าหนีอย่าหนี กระจอก นี่นี่นี่อะไร นี่ไงเคาะกระบาลไปหนึ่งที ไอ้ศาสตราจารย์เลวจับเขาไปทดลองไปรถไฟโทมัสนี่มันชั่วซาดีนะมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะตกแมปว่ะ เฮ้ยท่านครับมันจะตกแมปแล้วอ่ะ นั่นไงตกแมปไปซะโอ้โห ท่านมาตกแมปไปแล้วอ่ะ โอ้ยมันตกแมปอีกแล้วเหรอ โอเค ท่านเราจัดการเสร็จแล้วแล้วไปไหนต่อ นั่นแหละครับ มันตกแมปเหรอ เดี๋ยวกูจะซัมมอนมาใหม่แล้วกัน เฮ้ยมันตกแมปอีกแล้วเหรอ อย่าฆ่าเฮ้ยทุกคนอะไรเหรอมันหนีเหรอเฮ้ยท่านมันหนีเหรอครับใช่มันหนีดิ โหยมันหนีไอ้เลว มาเดี๋ยวกูจะรอตรงนี้แหละมาเลยจะรอ มึงโถ่เอ้ยอย่าคิดว่าจะหนีนั่นไงมันพาลูกน้องมาอีกแล้ว แล้วตำรวจก็เอาไม่อยู่มาเดี๋ยวกูจัดการเอง เจอเลื่อยไฟฟ้าหน่อย ลูกน้องของมึงอ่ะนี่ไง โอ้โหเอ้ยมันหนีจนได้ครับแล้วมันก็กลับมาใหม่อีกรอบนึงมันเตรียมตัวมาใหม่ดิ นี่นี่ฆ่าลูกน้องแม่งเลย ลูกน้องของมึงมันกระจอก เจอคนอย่างกูอ่ะ ไม่อะไรหรอกมันก็กระจอกล้ำค่าเลยสินะ อะไรล่ะศาสตร์ไอศาสตราจารย์นะปล่อยหมามันแดกไป และไอศาสตราจารย์ไปไหนวะ เฮ้อ แกมาแล้วสินะ กูถามจริงนะมึงหนีทำเพื่ออะไรเฮ้อฉันกลับไปฮิวเลือดอีกครั้งนี่แหละโถ ไอ้ขี้แพ้ นี่กูเสียเวลากับมึงมานานแล้ว นี่เอาไปแดก โถอย่าคิดว่าจะหนีดิหนีทำเพื่ออะไร มึงเอากระโปรงแม่มาใส่หรือเปล่าโถเอ้ย ไปตายหนอนแดกไป ในโรงงานเซเว่นทีของมึงอะกูจะเผาแม่งเลยแน่จริงก็เผามาดิ มากูเสียเวลากับมึงแล้ว ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไม่ไหวอะดิ โถเอ้ยหนีทำไมล่ะแน่จริงมาสู้ดิโถมีการตกแมปแล้วก็หนีไปด้วยโถ มึงอย่าคิดว่าอยากคิดว่าคามุยจะหนีกูได้เหรอกูรอมึงอยู่ไงนั่นแหละแน่จริงอ่ะ ก็ไม่ได้สิ อืม มึงเจอปืนไอ้นี่รัวหน่อยไหม เอาไปแดกซะคนอย่างมึงอ่ะ โถ หนีเก่งนะเราอ่ะ นี่ เอาไปแดกซะคนอย่างมึงอ่ะ เออโอเคไปแดก ไม่อยู่หรอกไม่สมควรอยู่หรอกคนอย่างมึงอ่ะ นี่มึงเจอพลังจิตแล้ว ปืนเลเซอร์ minigun พอไปหน่อยไหมมึง มึงเจอพลังจิตก็แล้วมึงเจอปืนเลเซอร์ minigun หน่อย เอาไปแดกซะ มึงเจอพลังจิตกูหน่อยไหม โหอย่าหนีสิคนอย่างมึงอะ มาสู้แบบต่อตัวดีกว่าโถหนีทำไมล่ะ หนีเพื่ออะไรกูถามจริงหนีไปทำไม มึงก็เป็นแค่หมาขี้อายเฉยๆอ่ะ กูเสียเวลากับมึงมานานแล้ว อ่ะทิ้งไป มาเลือดแม่งเหลือแล้วใช่ไหม จับไปครั้งสุดท้ายเลยนี่ไงศาสตราจารย์ ที่จับเขาไปเป็นรถไฟโทมัสมึงก็เลวแล้วนะมึงอ่ะโธ่ มึงนั่นมันชั่วจริง นี่ศาสตราจารย์ ไม่ไหวกับมึงแล้ว นี่ นี่ไง อะไรล่ะ นี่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 ไง มา ถึงเวลาครั้งสุดท้ายของมึงแล้ว มึงอ่ะ ไปอยู่ขอให้มีความสุขด้วยกันนะไอ้ศาสตราจารย์เลวไอ้ชั่ว <laughs> มาเลยไอ้ตำรวจมึงใจเย็นก่อนก็ได้นะท่านครับมันอยู่ข้างในดิ <laughs> มึงหลบไปเดี๋ยวกูจะเอา อาร์ พี จี ยิงแล้วเนี่ยหลบไปซะ หลบไปดิ ไม่หลบใช่ไหม ไปตายพร้อมกับมันไปซะนั่นแหละสวย <laughs> หนีแล้วสินะตายโดย อาร์ พี จี นี่แหละ คนอย่างมันอ่ะไม่สมควรอยู่หรอก ท่านครับจัดการแล้ว <laughs> มันก็กระจอกแหละพวกตำรวจกลับฐานนั่นแหละ <laughs> ศาสตราจารย์ที่จับเขาไป ท่านชมก็น่าจะรู้จักดีว่าไอ้ศาสตราจารย์ที่จับเขาไปทำเป็นรถไฟโทมัสเนี่ยนี่คือโรงงานเซเว่นทีนะเป็นโรงงานจับคนไปทดลองเป็นรถไฟโทมัสเนี่ยมึงชั่วมากๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวใครโทรมาครับฮัลโหลครับบอสเออดีมากเลยนะที่จัดการไอ้ศาสตราจารย์เลวได้ถึงแม้ไอ้จัดการก็ดีแล้วนะ นั่นแหละจัดการมันก็ดีแล้วแต่อย่าปล่อยคนที่มัน หมายถึงว่าจัดการคนที่จับคนไปทดลองรถไฟโทมัสน่ะเรียบร้อยแล้วอย่าไปปล่อยให้คนแบบนี้มันอยู่แผ่นดินเลยเองจัดการก็ดีแล้วนะ โอเคครับท่านนั่นแหละดีมาก เฮ้อไอศาสตราจารย์เวรผมเลิกทนไม่ไหวมันหนีไปไงผมก็เลยเอาอาร์จียิงซะเลย มันไส้มานานแล้วคนอย่างมันอ่ะไม่สมควรอยู่หรอก มันก็กระจอกใช่ไหมล่ะใช่ครับกระจอกมากนั่นแหละโอเคเนาะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับ ไอศาสตราจารย์เดี๋ยวคราวหน้าคุณจะตามล่าคนที่อยู่เบื้องหลังนี้แน่นอน ไปละสวัสดีครับ